สวัสดีครับพบกันอีกแล้วช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ คนโคราชอำเภอสีคิ้วเด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับผมเดี๋ยววันนี้เรามานำเสนอรถ ไม่สมบูรณ์แต่เครื่องเกียร์โคตรดีครับผมมา ตามมาเดี๋ยวดูป้ายกันครับพิกัดร้านผมอยู่ที่เดิมนะครับผม ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์บ้านของลุงน้อย ตำบลกฤษณาวะบ้านของลุงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับนี่ครับที่เดิมเพียงแต่ว่าบ้านหายไป ใช่ไหมป้า บ้านหายไปไหน โอเคครับบ้านเดินได้ครับนู่นไปอยู่นู่นนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราวันนี้เรามาพบกันกับรถ นี้จะเป็น B115 ครับผม15แรงม้าเครื่องยนต์3สูบกับเครื่อง4ล้อครับ มาดูยาง ยางสวย4เส้นครับรถยังไม่ได้ล้างครับมาจากญี่ปุ่น นี่ครับเป็นเพลาสไลด์ขยับแคบขยับกว้างได้ครับผม ยางใช้ได้4เส้นก็สีอย่างที่เห็นแต่เครื่องเกียร์ดีครับ นี่ มออยู่ไหมเนี่ย ฝาข้างไม่มีมานะครับตัวนี้ในราคาอยู่ที่จะเป็นคูโบต้านะครับผม B115 ครับผมเครื่องยนต์3สูบกับเพื่อน4ล้อครับมีพร้อมแขนลากมาแล้ว นี่ครับ เครื่องเกียร์ดีมากผม ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าครับ แต่ว่าตัดทิ้งไปแล้วครับระบบกล่อง จะใช้ระบบแบบใบพัดโดยตรงแล้วครับผมถ้ามีปัญหาเราเปลี่ยนที่สวิตช์ ถ้ายกไม่ขึ้นเราเปลี่ยนที่สวิตช์หรือไม่ก็เช็คสายไฟตัวนี้ครับ ตัวอื่นไม่มีปัญหาแล้ว ระบบกล่องระบบอะไรเรารื้อทิ้งแล้วครับอย่าให้โยก นี่ไงครับ ไม่ต้องใช้มันแล้วครับกล่อง ใครมีปัญหาหรืออะไรโทรสอบถามได้ครับนี่ครับเราตัดระบบกล่องทิ้งไปแล้วครับผมเรามีแค่สวิตช์ตัวนี้ กับตัวนี้ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมคล่องตัวกว่าเก่าครับผม นี่ลองสตาร์ท เดี๋ยวถ่าย ตัวเดี๋ยวไม่รู้จังหวะ สตาร์ทเลย เข้าเปิดฝากระโปรง ดูไอ้ เครื่องดีมากครับผม ว่าไอ้เป้าครับเองใช่ไหมเนี่ย ไอ้เป้าอยากแรง โอ้ดูครับดูครับนี่ ไม่อายนะครับผม งาม บายครับขายตามสภาพเครื่องเกียร์ดีทีนี้เดี๋ยวเราดู การยกหางที่ว่าเราแปลงไว้แล้วครับนี่ ตัวนี้ก็จะยกขึ้นครับหางก็จะขึ้น กดลงครับ ครับ หางจะลงใช้ระบบธรรมดาทุกอย่างครับผมตัวนี้ก็ล็อกได้ ปกติครับ องศาปรับเอียงข้างก็ยังใช้ได้ครับผม ตอนหมดแล้วครับผมกล่องไม่ต้องใช้ จะได้ใช้ยาวๆครับ โอเคยกหาง ตัวนี้จะเข็มไม้หลุดนะผม เราไม่ทำครับ2,000 ชั่วโมงแต่เครื่องดีมากครับในราคา 79,000 บาทครับผม ตัวนี้ครับ เอาลอง ฮะ ไปตามไม่ติดครับผม หารถไปทำนาใช้งานตัวนี้ตัวเปล่านะผม 79,000 บาทครับผมคูโบต้า B115 ครับ นี่ครับ เครื่องเกียร์ดีมากครับยางสวยสี่เส้น ถ้าใครไม่หารถใส่หารถใช้งานคูโบต้าตัวนี้เหมาะเลยครับ ไอ้เหี้ย มึงไปเบรกโค้งๆกันนั่นเดี๋ยวมึงหงายท้อง ร้านผมอยู่ที่เดิมหม่องเดิมด้วยครับพี่น้อง คล่องตัวทำนาใช้งานยาวแน่นอนครับผม ฐานสามสำหรับตัวเรามีครับผม โอเค ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวต่อไปครับตัวนี้จะเป็น B116 ครับผม ตัวนี้ก็มาตัวเปล่าเช่นเดิมครับผม นี่ครับ ตัวเปล่าพร้อมแขนลากนะครับผมแขนลากคือเราสร้างให้ครับราคานี้รวมแขนลากเลยครับ เอาลูกหมากหาย ลูกหมากเหมือนนะครับผมเรายังไม่ทันได้ทำได้ใส่ครับเดี๋ยวเราใส่ให้ครับ ใส่3ตัว ไปก่อนครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ B116 นะครับผมก็ อะไรดีวะ16 แรงม้าเครื่องยนต์3สูบขับเคลื่อน4ล้อ คูโบต้า B116 ครับผม16 แรงม้าเครื่องยนต์3สูบขับเคลื่อน4ล้อยางสวยครับ ยางหลังใช้ได้ครับผมสวยเลย นี่ครับ ยางหลังสวยครับผม ไม่มีแตกลายงานไม่มีร้าวเลยครับแต่ยางหน้าก็มีร้าวเล็กน้อย สีโอ้โหไม่ให้ดูความหล่อเลยเบาะเราเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตัวนี้16 แรงม้าใช้งานคุ้มคล่องครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทครับผม ตัวนี้นะครับผม B116 ครับผม สตาร์ท นี่โคตรนิ่ม เสียงนิ่มๆเลยครับผม ไอ้ส่วนที่ดังนี้ลูกปืนพัดลมครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ เล่นเลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ให้ไม่900 ชั่วโมงไม่ขึ้นไหม ไม่ได้เสียบ ทำไมไม่เสียบอ่ะ โอ้บักข้าว โอ้ไม้สายไม้หลุดครับพี่น้องเดี๋ยวใส่ให้ไม่ยาก โอเค ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นครับไม่โคงอมือสวิง ทำคลิป เอาไฟตาติดครับผม เอาแต่ดังโอ้ขายได้อยู่เฮ้ย แต่ดังขายได้อยู่ ไฟเลี้ยวกระติดนี่แต่ดังไฟติดขายได้ขายได้ หาง ตัวนี้ไม่มีน้ำหนักถ่วงครับจะเหนื่อยนิดนึง เอาเดี๋ยวค่อยดูฟิว วิ่งเลย ไม่ยากเราไปพัดลื้อกองทิ้ง ไป เครื่องเกียร์ดีมากครับผม3 เกียร์เดินหน้า1 เกียร์ถอยครับผม โอเค อ้าว พอ ตัวนี้จะเป็นแมคโครครับ TX 163ครับผม สภาพสวยมากดีมากเลยครับผมใช้งานได้ทุกระบบครับผมTX 16 KX 163ครับผมตัวเดียวกับ U55 บ้านเรานะครับผม แท็กดี เตอร์ดี680,000 บาทครับผม นี่ครับ เอ้ย ใช่ครับผม680,000 บาทนะครับผมตู้แอร์เย็นฉ่ำเลยครับผม ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับผมเดี๋ยวเรามาดูรถ ที่ร้านรถที่ร้านตัวนี้ก็ค่อนข้างเหลือเยอะอยู่นะครับผม มีให้เลือกเยอะแยะเลยครับผมหลังบ้านครับ มีถูกมีแพงปะปนกันไปราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่45,000 บาทนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าจองแล้วครับเพชรบูเอ้ย อะไรวะ ฮะ นั่นแหละลูกค้าอะไรวะเทพสถิต ลูกค้าเทพสถิตจองแล้วครับA15 ครับผม ตัวนี้จะเป็นมิซู18แรงครับผม89,000 บาทครับผมตัวนี้ทำคลิปไปเมื่อกี้นี้ตัวนี้จะเป็นมิซู15แรงครับผม ขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์3สูบแล้วครับตัวนี้เครื่องยนต์ Direct Injection ครับผมยางสวยเลยยางหลังราคาอยู่ที่70,000อะไรดีวะ75,000 บาทนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นยันมา33แรงตู้แอร์ครับผม ตัวเท่าสเปคบ้านเราก็50แรงเลยครับผมตัวนี้ราคาที่330,000 บาทครับผมเครื่องเกียร์ดีมากครับผม ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่350,000ครับผม อีสกิ33แรงครับผม ตัวนี้จะเป็น B117 ราคาอยู่ที่ 105,000 บาทครับผม ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า31แรง 290,000 บาทครับผมมาพร้อมหลังคาสวยๆครับ ตัวนี้จะเป็น เอสเอ A17 ตัวนี้รอส่งครับรอประกอบตัวตัดหญ้าส่ง ลูกค้าสุราษฎร์รออยู่ครับผมตัวนี้จะเป็น XB1 ครับผม ตัวนี้ 85,000 บาทครับผมมาพร้อมโรตารี่ครับผม ตัวนี้ 125,000 บาทครับผม TX Honda 18 แรงครับผมนี่ขับเคลื่อน4ล้อยางสวยเลยครับสภาพใหม่กิ๊กเลย ตัวนี้ จะเป็นชิบาบูล่าครับผม นี่ครับ ชิบูล่า15แรงเครื่องยนต์3สูบครับผมตัวนี้เอาไปกันคันนี้คันเดียวครับผม 69,000 บาทครับผมเบาะขาด ตามสภาพกันเลยครับพวกระบบไฟฟ้าไม่ต้องกลัวครับจะให้เราแปลงให้เลยเราก็แปลงให้ครับผม เพื่อไปใช้งานจะได้ไม่จุกจิกครับผม ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น B114 ครับผมมีไอบางๆครับผม 85,000 เอ้ย 95,000 บาทครับ นี่ครับ B114 เอ้ย B1402 ครับผม14แรงม้าเครื่องยนต์3สูบครับผม ก็เราชมกันแค่นี้ครับผมรถส่วนที่เหลืออยู่หลังบ้านครับผม พิกัดร้านผมที่เดิมครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ บ้านวังโรงน้อยอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับผมเบอร์โทรติดต่อตามนี้เลยครับ 0828747250 นะครับ ครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ก็พบกันแค่นี้ครับสวัสดีครับ